อีกหนึ่งพระองค์นะคะ ซึ่งเป็นสตรีผู้ทรงวางรากฐานการศึกษาและคุณภาพชีวิตแก่ราษฎรอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ นั่นคือสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด เป็นสตรีผู้ทรงวางรากฐานการศึกษาและคุณภาพชีวิตแก่ราษฎรอย่างมั่นคงและยั่งยืน จากเสื่อจันทบูรค่ะ สู่ศิลปาชีพ ทรงชุบชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กลายเป็นความภาคภูมิใจของชาติ มรดกแห่งพระราชจริยวัตรยังคงเจิดจรัสค่ะ สะท้อนพระเกียรติคุณที่โลกยอมรับตราบนิรันดร์นะคะ โดยที่ประชุมสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบสาม ขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโก ณ นครบุรพาสิน ซามาคารนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้น ได้มีมติสำคัญประกาศยกย่องให้ประเทศไทย บรรจุวาระเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา การพัฒนาสังคม และความเสมอภาคทางเพศ ของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ในโครงการ Anniversary Celebration ประจำปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะนี่คือการสดุดีพระวิสัยทัศน์ก้าวไกลของพระองค์นะคะ ผู้ทรงวางเสาหลักให้แก่ความก้าวหน้าของสตรีไทย แล้วก็เสริมสร้างสังคมให้มั่นคงงอกงามในหลายมิติค่ะ ก็สอดคล้องกับพันธกิจของยูเนสโกในเรื่องของความเสมอภาคทางเพศด้วยนะคะ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีค่ะ พระนามเดิมก็คือหม่อมเจ้ารำไพพรรณี ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ทรงเป็นพระอัครมหาขออภัยค่ะ ทรงเป็นพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระบกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นแสงนำทางในยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านประเทศนะคะ และหลังเหตุการณ์สละราชสมบัติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย พระองค์เสด็จประทับที่ประเทศอังกฤษค่ะ เคียงข้างกับพระราชสวามีจนเสด็จสวรรคต ก่อนจะเสด็จนิวัตพระนครในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ด้วยคำเชิญของรัฐบาลไทยนะคะ เมื่อเสด็จประทับณวังสวนบ้านแก้วที่เมืองจันทบุรีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นั้น พระองค์ทรงพบเรื่องของการทอเสื่อจันทบูรค่ะ ของแม่ชีในวัดยวนนะคะ ด้วยสายพระเนตรอันเฉียบคม พระองค์ทรงเห็นศักยภาพของภูมิปัญญาชาวบ้าน จึงเข้าไปพัฒนาให้โปรดเกล้านะคะ จัดตั้งโรงงานทอเสื่อขึ้นมา มีการแบ่งงานเป็นแผนกอย่างเป็นระบบ แล้วก็ผลผลิตใหม่ๆเนี่ยค่อยๆปรากฏตัวในนามเสื่อจันทบูรสมเด็จค่ะ จากเสื่อธรรมดาค่ะ กลายเป็นผลงานสร้างสรรค์สารพัดรูปทรงนะคะ ตั้งแต่กระเป๋าถือสตรีไปจนถึงของประดับบ้าน พระองค์ยังทรงริเริ่มเครื่องหมายการค้าอุตสาหกรรมชาวบ้านค่ะ ก็คือเป็นตรารูปคนหาบกระจาด เพื่อให้โลกนั้นได้รับรู้ว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยนั้นมีคุณค่ามหาศาลนะคะ ไม่ใช่แค่สร้างอาชีพยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวจันทบุรีด้วย และทำให้เสื่อจันทบูรนั้นกลายเป็นงานหัตถศิลป์ล้ำค่าประจำจังหวัดตราบจนทุกวันนี้ค่ะ พระองค์ยังทรงอุปถัมภ์นะคะกิจการด้านสาธารณสุขและการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนโรงพยาบาลพระปกเกล้า วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้า และการพัฒนาให้วังสวนบ้านแก้วกลายเป็นสถานศึกษาของแผ่นดิน ปัจจุบันนั้นก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นั้นพระองค์เริ่มมีพระอาการประชวรค่ะ และเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ได้เสด็จสวรรคตด้วยพระอาการสงบนะคะ ณ วังสุโขทัย สิริพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเก้า พรรษา ห้า เดือน สอง วันค่ะ ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะ
ค่ะ
ที่ทรงวางรากฐานเรื่องของการสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับชาวบ้านจันทบุรีค่ะ
ค่ะ